ที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทำการจัดแสดงผลงานของนักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอก จึงขอร่วมถ่ายทอดผลงานของนักศึกษาปริญญาเอกสักชิ้นหนึ่ง ผลงานศิลปะร่วมสมัยชิ้นนี้มีชื่อว่า ปรากฏการณ์แห่งการบริโภคสัญญะในวัฒนธรรมประชานิยม ความหมายก็คือผลงานประติมากรรมสื่อผสมที่ถูกติดตั้งในลักษณะการสะท้อนแนวคิด การอยู่ภายใต้การกำหนดควบคุมของระบบสัญญะทางสังคม และแสดงระบบการบริโภคสัญญะที่เกินขนาดในสังคมปัจจุบัน การแสดงผลงานระดับปริญญาเอกในครั้งนี้ เจ้าของผลงานนั้นได้สำรวจผลกระทบที่ลึกซึ้งต่อชีวิตร่วมสมัย จากการใช้ชีวิตในสังคมที่ถูกขับเคลื่อน โดยการใช้สัญญาทางวัฒนธรรมประชานิยม ซึ่งทำให้ความต้องการในการบริโภคตกอยู่ภายใต้การกำหนดควบคุมจากสัญญาทางสังคม เจ้าของผลงานได้พบว่าตนเองกำลังเผชิญหน้ากับผลกระทบ จากการถูกกำหนดควบคุมโดยตรง และในบางครั้งก็อาจนำมาซึ่งการสูญเสียอัตลักษณ์อันเป็นผลจากเหตุดังกล่าว งานศิลปะของเจ้าของผลงานเนี่ยจึงเป็นการสะท้อนผลกระทบ เพื่อการตระหนักรู้ในการบริโภคสัญญาทางสังคมที่เกินขนาดในปัจจุบันนั่นเอง ผลงานของเจ้าของผลงานได้เจาะลึกแง่มุมต่างๆ ของระบบสัญญาทางสังคม ที่มีอิทธิพลในการกำหนดควบคุมอัตลักษณ์ของผู้คน อย่างเช่นโซเชียลมีเดีย ความร่ำรวย รูปลักษณ์ และสถานที่ต่างๆ สังคมบริโภคนิยมก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงการบริโภคสัญญาที่มากเกินขนาด ซึ่งก็อาจนำไปสู่การถูกควบคุมด้วยสัญญาทางสังคม และเป็นไปตามความปรารถนาของสังคม จนเกิดความเป็นอื่นของตัวตนที่จะถูกแสดงมาเป็นตัวตนใหม่ ที่ถูกกำหนดขึ้นจากสัญญาทางสังคมนั่นเอง ซึ่งแง่มุมเหล่านี้ก็จะถูกแสดงออกผ่านภาษาทางศิลปะ และเป็นจุดมุ่งหมายในการดึงดูดความสนใจของผู้ชมไปที่การบริโภคสัญญาที่มากเกินพอดี และก็เปิดโอกาสการสะท้อนมุมมองของการตระหนักรู้ให้กับผู้ชมสำหรับผลงานทั้งหมดเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบจากการบริโภคสัญญาทางสังคมที่มากเกินไปในวัฒนธรรมประชานิยม ซึ่งเป็นการแสดงออกผ่านประสบการณ์ และการสังเกตของเจ้าของผลงาน รวมไปถึงความสัมพันธ์ของมนุษย์ และอิทธิพลของสัญญาทางสังคม ที่มีอิทธิพลของสัญญาต่อชีวิตประจำวัน และมุ่งเน้นไปที่การสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องค่านิยมทางวัฒนธรรมการบริโภค สัญญะที่ส่งผลต่ออัตลักษณ์ของผู้คนในสังคมปัจจุบัน